อ่ะ นี่วันนี้มานั่งอยู่ที่นี่มานั่งเก็บไม้ที่ไอ ใบไม้ที่กินได้นะเอามาในสวนนะในสวนสมุยใกล้ทะเลตำบลตลิ่งงามครับเนี่ยมีเยอะไงก็มีหลายอย่างนี่มีใบย่านางนี่ใบย่านางเนี่ยเอาไปต้มกับไอ้นั่นเอาไปต้มกับไอ้หน่อไม้อะไรได้ นี่อันนี้ ไอ้ ใบเนี่ยโอ้ ใบผักเสี้ยนครับผักเสี้ยนนี่ผักเสี้ยนนี่ ผักเสี้ยนโอ้แล้วใบกะเพราก็มีนะนี่ใบกะเพราครับมาเดี๋ยวพาไปชมกันโอ้เยอะเลยใบกะเพรานี่ครับใบกะเพรา นี่ใบกะเพรา โอ้เพียบเลย นี่ผักเสี้ยนเนี่ยมีอีก นี่ผักเสี้ยนเอาไว้ลองเอาไปดองดูนะเอาไปดองดูนะดองกินนะกับขนมจีนนะนี่ใบกะเพราเดี๋ยวเอาไปผัดกับใบไก่สับครับโอ้กะเพราไก่สับครับโอ้หมูสับก็ได้อร่อยโอ้นี่ครับ นะนี่ใบย่านางเอาไปต้มกับหน่อไม้นี่ไอ้ต้มนี่ต้มนี่อีกใบผักตำลึงครับโอ้อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นโอ้ผักตำลึงเดี๋ยวไปดูยอดอ่อนๆสวยๆครับนะ เดี๋ยวพาไปชม นะพาไปชม ผมชมพืชสวนเนี่ยนะที่สวน สวนสมุยใกล้ทะเลตำบลตลิ่งงามครับคนเดิน นะ นี่ มาการเชียร์เหมือนเดิมครับมาเชียร์เหมือนเดิมมาแต่งสวนเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วเยี่ยมเยี่ยมสวยมากๆนะวันนี้มาเมืองเงียบเลยโอ้พาเข้าข้อกันหมดแล้วเนี่ยนะแดดไม่มีครับแดดไม่มี แดดไม่มีวันนี้แดดรุมๆหน่อยนะถ้าแดดร้อนๆจะมีม้าออกมา <laughs> ม้าหลบอยู่ในร่มหมดแล้วนะ มากางเต็นท์พักผ่อนเหมือนเดิมนี่ มี บรรยากาศนี่บรรยากาศ นี่ผักตำลึงครับอยู่ตรงนี้ครับผักตำลึง นี่ครับมุมผักตำลึงครับนี่ ผักตำลึงเพียบเลยครับนะนี่ขึ้นอยู่ตามต้นไม้นี่ครับนะ โอ้โหเพียบเลย นะ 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 นะผักเสี้ยนก็มีอยู่ทั่วไปในสวนครับแล้วก็มีดอก แพงพวยด้วยดอกแพงพวยนี่ ผักเสี้ยนก็อยู่ทั่วไปในสวนนะ โอ้โหเยี่ยมมากนะ นี่ เอาไว้เอาผักเสี้ยนเป็นสวนผักเสี้ยนครับเนี่ย นะสวนสมุยใกล้ทะเลเป็นสวนผักเสี้ยนครับนะโอ้ นี่ครับนี่ครับโอ้แล้วตรงโน้นนใบกะเพราครับโอ้เยี่ยมมาก บรรยากาศดีมากยังไงก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนนะเยี่ยมนะนะ นะ นะอยู่ติดถนนแล้วครับเนาะ บรรยากาศอยู่ติดถนนเลยเนาะ อยู่ติดถนนรถเข้ามาได้ถึงเลยเนาะโอ้โหบรรยากาศดีมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะมาเที่ยวชมกันนะมาพักผ่อนกางเต็นท์พักผ่อนครับนะ มาทำกับข้าวกินกันในสวนก็ได้นะ นะ มาผัดใบกะเพรากินกันในสวนนี่ต้นใบกะเพราอยู่มุมนี้ครับนะ เดี๋ยวขึ้นเต็มไปหมดทั้งสวนนะครับนะ มีใบกะเพราด้วยครับมานี่ครับนี่ครับ นี่ครับใบกะเพราด้วยโอ้ใบกะเพรางามๆครับ นี่ครับใบกะเพราครับ นี่ต้นใบกะเพราครับนี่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 ต้นใบกะเพราโอ้ชั้นหนึ่งเลยเนี่ยโอ้งามเลยเนี่ยงามเยอะแยะเลยเนี่ยเยอะแยะเดี๋ยวไปขึ้นไปในสวนทั่วหมดนะ นะ โอเคเยี่ยมมากๆนะยังไงก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนนะ นะ นะสวนสมุยใกล้ทะเลตำบลตลิ่งงามครับนะ เยี่ยมมากนะสวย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  นะบรรยากาศดีมากโอ้โห เยี่ยมครับเยี่ยมนะ นะ นะมาดูมาดูมาดูม้านั่นขี่ม้าตรงนู้นนะ สนามม้าไอ้คอกม้าโอ้โห ลู่ม้าลู่ม้าวิ่งนะนะ นะมาขี่ม้าเล่นก็ได้ครับโอเคครับ นะวันว่างๆนะสนุกครับนะ นะ ได้มาแต่งสวนจนเสร็จเรียบร้อยโล่งหมดแล้วนะนะโอเคครับมานะ เดี๋ยวมาพามาเที่ยวกันใหม่นะโอเคครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากโอ้โห นะสวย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  สวย นะ โอเคครับ